ไอ้หนูอะได้ข้อมูลมาว่าพ่อเขาเนี่ยเหมือนจะตายไปแล้ว
อ๋อ
เหมือนจมน้ำตายน่ะ
พ่อเขาก็
เออโอ้โอ้
ที่ว่าตกน้ำปีนั่นนะ
เออเออปีนั่นน่ะ
อ๋อ
หนูเขาก็โอ้
เขาเข้าทะเบียนบ้านเรานั่นน่ะแม่ที่เขามาบวชพระนั่นน่ะ
แมน เออ
เออแล้วเขาไปโดดน้ำตายเออใช่เหรอชื่อสำริดเหรอ
ฮะ ฮะ ใช
สำเร็จนะ
่
เออคือสำเร็จนะ
เออเออนั่นแหละ
หมายถึงว่าหมายถึงยังไงนะแม่
แกโดดน้ำตาย
เออที่แรกเขาก็อยู่
เขามาอยู่นี่พักหนึ่ง
เขาบวชอยู่วัดนี่แหละ
แล้วก็ขอบวช
เขาบวชอยู่วัดเหรอ
เหมือนเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ
เออเออ
พี่สาวเขามาบวชให้ แต่ญาติเขาอยู่อุดรเนี่ย เกิด
มาบวชในงานศพเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่แกมาบวช
ตอนนั้นยังไม่ตายตอนนั้นเขามาอยู่นี่พักหนึ่งแล้วเขาบอกญาติพี่น้องเขาว่าเขาอยากบวชเขาก็เลยบวชวัดใกล้ๆบ้านเนี่ยมาขออยู่กับแม่วัดอรุณใกล้ๆเนี่ย
อ๋อ วัดอะไร วัดอรุณเหรอ
เนี่ยอ๋ออรุณรังสีเนี่ยเหรอ
เออ
นี่ ตายไปกี่ปีแล้วพี่หมอน
ประมาณ3 ปี 4 ปีเนาะ
โอ้ย 3-4 ปี
เออประมาณเนี่ยมั้ง
เหรอ แต่ทีเนี้ยในระบบในฐานข้อมูลนะไม่มีการแจ้งตายนะแม่
อ๋อเหรอก็กลายเป็นตายอนาถาไปเป็นแบบไม่มีญาติเลยปอเต็กตึงเอาไปจัดการ
ไม่ยาก
เนี่ยอะไร
สว่างสว่าง
เออสว่างคงคาน่ะนะ
สว่างคงคาได้ติดต่อไปสอบถามแล้วไม่มีศพที่ไม่มีญาติไปนะ
นี่ฉันบอกว่า เมื่อหา
เออ
หลานอยู่อุดร
เออไม่มีญาติไปนั่นแหละ
คอยเอาเงิน
เมื่อก่อนบ้านเกิดเขาก็อยู่นี่แหละหัวมุมเนี่ยแต่ว่าพ่อแม่เสียแล้วเขาขายไปหมดแล้ว
หลานเขาอยู่ที่อุดรเนี่ย
อ่า
เออที่แถววงศรีนั่นน่ะ
อ่า
อ๋อเดี๋ยวนะตอนที่เขาบวชอ่ะเขาเคยก่อนหน้านี้เขาไปเคยไปขับแท็กซี่อยู่กรุงเทพใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เห็นว่างั้น
แล้วกลับมาบวชเหรอจ๊ะ
ใช่ใช่กลับมาบวช
อ่า
กลับมาบวชอยู่วัดอรุณ
แล้วแกมาไปโดดน้ำโขงนี่แหละ
เออแล้วแกเหมือน
โดดน้ำเลยเหรอ
ไปโดด
ฉันบอกให้ว่าอันไปอุดรเด้อว่าแต่
แกซึมเศร้าแล้วไปโดดน้ำตาย
ที่หนูมานั่งเหมือนเด็ก
เออ
แล้วไม่มีใครจัดงานศพหรือไม่มีญาติ
ไม่มี
อืม
หมายถึงว่าตอนเขาจะบวชเนี่ยญาติเนี่ยมาจัดงานบวชแห่กันให้เรียบร้อย
ตามหาญาติไม่ได้ตอนตายอ่ะ ใช่
เออให้
แต่พอตอนเขาเสียไม่มีใครมา
ไม่
ใช่ตามหาไม่เจอ
ไม่มี
ไงยายบอกว่า
แล้วก็เหมือน
มีเมืองลาวมีเมืองลาวสอง
อะไรนะแม่ แม่
มีลูกสาว
ใช่
ใช่เขามีลูกสาว
สองคนอยู่เมืองลาว
ใช่
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจันเอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า